안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Baby Monster กับอีกหนึ่งสถิติที่ทำได้ในตอนนี้ผ่านทางช่อง YouTube ของ It's Live ช่องที่ศิลปินเนี่ยจะไปร่วมร้องเพลงนะครับไปโชว์การร้องสดๆกับวงแบนด์ของทางรายการ และ Baby Monster เนี่ยก็เข้าร่วมรายการนี้นะครับไปกันแบบหลายครั้งมากเลยไม่ว่าจะเป็น Forever นะครับ SHEESH และ Baby Monster เนี่ยก็สร้างความฮือฮาให้กับรายการมากๆ ในตอนนี้ยอดวิวทะลุ สิบหก ล้านไปแล้วนะครับกับเพลง Jit Baby Monster Band Live Concert กับทางรายการ It's Live มาแรงมากๆ ลงไว้ประมาณ หก เดือนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นคลิปอันดับที่ สาม ของคลิปยอดนิยมในช่อง It's Live แล้วก็เป็น สิบหก ล้านวิวนะครับ รวมกันกับของ New Jeans Ditto ที่อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง แล้วก็อันดับที่ สอง คือ Super จาก Seventeen อันดับที่ สาม คือ SHEESH จาก Baby Monster ตอนนี้ทั้ง สาม คลิปนะครับอยู่ในหมวดหมู่ยอดนิยม และมียอดวิว สิบหก ล้านเท่ากัน แตกต่างกันเพียงแค่แบบในยอดหลักแสนหลักหมื่นหลักพันก็ว่ากันไปนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยสามวงนี้ สาม การแสดงนี้ก็คือยอดวิวสูงสุดอันดับ หนึ่ง สอง สาม มาเลยเบมอนอยู่ในอันดับที่ สาม แต่ว่ามาช้าที่สุดนะครับ ยอดวิวก็กำลังจะค่อยๆแซงแซงแซงไปแล้ว รอลุ้นกันดีกว่าว่าภายในปีนี้ Baby Monster กับ SHEESH ในช่อง It's Live นั้นเนี่ยจะขยับอันดับขึ้นไปเป็นที่ สอง หรือว่าที่ หนึ่ง ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ สิบหก ล้านเท่ากันอยู่ สาม คลิปเบมอนคืออันดับ สาม ตามมาติดๆให้พี่ๆเนี่ยเขาอยู่อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง แต่น้องเบมอนกับน้องชีสเนี่ยจะขึ้นไปปาดได้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยจะรีบนำมาแชร์เลย ยังไม่หมดนะครับกับความปังของ Baby Monster มาอัปเดตกันอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของสถิตินะครับบน YouTube Global Song Chart ในปี สองพันยี่สิบสี่ กับสถิติ The Only K-pop ที่สามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ต YouTube Global Song สองพันยี่สิบสี่ Baby Monster นะครับคือ Girl Group วงเดียวที่ทำได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ สถิตินี้ร่วมกันกับรุ่นพี่นะครับซึ่งมาในฐานะศิลปินเดี่ยวถึง สาม คน นั่นก็คือรุ่นพี่ลิซ่า รุ่นพี่เจนนี่ แล้วก็รุ่นพี่โรเซ่นะครับจากวง Blackpink แต่ว่าทั้ง สาม คนเนี่ยมาในแบบฉบับของโซโล่นะครับเบมอนเนี่ยเป็น Girl Group เพียงแค่วงเดียวเท่านั้นที่ทำได้ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ต YouTube Global Song ประจำปี สองพันยี่สิบสี่เริดเริดเริดปังปังปังและนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ Baby Monster ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ 안녕.